ใครที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหนขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็10ดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเนาะน่าจะเคยผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจผ่านความรักที่ผิดหวังมาก่อนนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดหัวใจให้ใครยังคงเป็นโสด ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปไหนเองตามลำพังนะคะ รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองไปไหนไปทำอะไรก็ทำนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนกับความรู้สึกมากๆ มีความชัดเจนถึงสเปคถึงคนที่จะเข้ามาคนที่จะเข้ามาเป็นรักใหม่มากๆ แล้วก็ จะคิดให้รอบคอบ จะคิดให้ละเอียด เพราะว่าไม่อยากจะกลับไปเจ็บซ้ำแบบเดิมนะคะ ความเจ็บช้ำที่ผ่านมาที่คุณเคย ได้รับมาน่าจะทำให้คุณรู้สึกชอกช้ำพอสมควรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหนนั้นเขาจะเป็นใครนะคะ 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 8เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 7ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลมมาครบทั้ง4ธาตุ เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ มีทั้งความอ่อนโยนแล้วก็ความดุดันความไม่ยอมแพ้ในตัวเอง พลังงานของเขา5เหรียญชีวิตที่ผ่านมาอาจจะไม่ง่ายนักนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีความไม่ราบรื่นมีปัญหามีอุปสรรค7ไม้ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้กับความคิดความรู้สึกของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะคะ อยากรัก อยากไปต่อ อยากแก้ไขปัญหา อยากฝ่าฟัน พลังงานของ8เหรียญเหมือนเขาอยากทำอะไรแบบเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ หากว่ารักก็คืออยากรักคนเดิมๆนะคะ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมเขาถึงรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหน เกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอดูเหตุผลในหัวใจของเขาหน่อย8ดาบนะคะ ไม่หลุดพ้นนะคะ ยังคงมัดตัวเองพันธนาการตัวเองไว้กับความทรงจำกับเรื่องราวเดิมๆอยู่นะคะ The Fool นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ The Hermit นะคะ หาทางแก้ไขปัญหาอยู่ตามลำพังทบทวนตัวเองนะคะ สองไม้นะคะ อนาคตที่รอคอยหรือว่าอาจจะอยากได้โอกาสจากคุณอีกสักครั้ง ครั้งแรกได้ไปแล้วนะคะ อาจจะหลงลืมละเลยหรือว่าดูแลคุณไม่ดีทำร้ายหัวใจคุณก็ได้ ตอนนี้เหมือนอยากได้โอกาสจากคุณอีกสักครั้งนะคะ เขาจะทำให้ดีขึ้น เขาจะทำจนเต็มความสามารถจนสุดความสามารถของเขา พลังงานของคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหน เป็นพลังงานของคนเคยรัก เคยคบ เคยคุยนะคะ มีปัญหา มีประเด็นกันนะคะ ตัวคุณรู้สึกผิดหวังเสียใจเจ็บปวดกับเรื่องราวนั้นมากๆนะคะ ยังให้เวลาตัวเองอยู่ ยังใช้เวลากับตัวเอง ยังอยู่กับครอบครัว พลังงานของเขาในตอนนี้ทั้งคิดถึงทั้งห่วงใยทั้งอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมารักนะคะ รอคอยเฝ้าคอย อยากพูดคุย อยากปรับใจนะคะ The Fool ที่ขึ้นมาน่าจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ หลังจากที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ พลังงานของ The Hermit ก็คือได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้ว ได้คิดได้ทบทวนหาทาง หาเหตุผลนะคะ แล้วก็ประเมินสถานการณ์ต่างๆแล้ว หัวใจของเขายังคงผูกมัดผูกโยงไว้กับคุณอยู่ อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เขาจะแก้ไข เขาจะปรับปรุง เขาจะทำให้เต็มที่นะคะ นี่ก็เป็นพลังงานของคนที่รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหนนะคะ คนที่เงียบหาย คนที่มีประเด็น คนที่เคยทำร้ายหัวใจคุณก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ